Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ Kodrich เหมือนเดิมครับผมอ่าก่อนจะชมคลิปชมนะกลับไปกดติดตามกดถูกใจกด subscribe ให้ตัวร้ายหน่อยนะชมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับผมนะชมนะอ่ะโอเคครับผมมาตอนนี้ก็ลุ้นไปก่อนนะชมนะเพราะว่าเปิดนี้เราไม่ได้ใส่นะเราเข้าไม่ทันนะผม ห้องนี้ก็โหแม่งไหลจริงว่ะเฮ้ยดูดิ ทั้งน้ำเงินทั้งแดงครับผมไหลแบบโหดุเดือดมากยังไงเพื่อน โอ้น้ำเงินว่ะแล้วก็ห้องนี้รู้สึกว่ามันจะไม่สลับกันด้วยนะดิ แต่ถ้ามันได้สลับนะมันสลับยาวแน่นอนเลยผู้ชมนะลักษณะแบบนี้นะเจอบ่อยมาก ผมขอไหลต่อแล้วกันมาชมนะแม่งค้างคาว่ะ ไหลต่อดีกว่าผมตามจุดไพ่คู่ตัวเดิมไปครับผู้ชมนะ น้ำเงินไปครับผม อ่ะจัดไปครับผมหมดเลยผู้ชมนะเห็นไหมจุดไพ่คู่อย่างน้อยมันมีให้เราสังเกตอยู่ที่ว่าจุดมันออกแดงนะแต่ไพ่คู่น้ำเงินเห็นไหมมันไหลลงสองไม้เราจะยึดไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันเราจะไหลต่ออีกสองไม้นะผู้ชมนะคือตามเขาไพ่หลักเลย พยายามหาจุดสังเกตให้เจอผู้ชมนะหกแต้มยังไงเพื่อนรอดไหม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 รอดไม่รอดครับผมเรียบร้อยหกต่อห้าแต้มสวยมาแล้วโอ้โหเห็นไหมตอนนี้ท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมจุดไพ่คู่ของแดงที่มันไหลมาเป็นรูปตัว L อ่ะ มันจะมีจุดไพ่คู่น้ำเงินหนึ่งแล้วมันไหลลงสองอันนี้เราตามคอนเซปต์นี้ไปก่อนนะ จุดไพ่คู่อยู่หัวแล้วเราไหลสองอ่ะขอไหลต่อนะผู้ชมนะอันนี้ก็จะไหลต่ออีกหนึ่งไม้ครับผม พอไหลต่อไม้นี้ดูก่อนว่ามันจะมายังไงท่านผู้ชมนะถ้ามาจริงเราตัดขึ้นแดงแล้ว อ่ะ ดูหน่อยดิเป็นยังไงครับผม พยายามเข้ามาเล่นเลือกห้องพยายามหาจุดสังเกตให้เจอคุณผู้ชมนะ ถ้าเกิดเล่นแบบโอ้โหเล่นมั่วเอาง่ายๆยังไงก็ไม่รอดแน่นอนอ่ะ อ้าว โอ้โหเรียบร้อยแม่งตัดเร็วจัดครับผม แม่งตัดเร็วเกินปกติมันจะต้องลงอีกสองนะผู้ชมนะแล้วมันถึงจะตัด แม่งไม่ตัดว่ะเฮ้ยเฮ้ยแม่งไม่ลงว่ะ คราวนี้มันตัดลักษณะนี้เราก็ต้องตามแดงไปก่อนแล้วกันนะผู้ชมนะเพราะว่ามันน่าจะเป็นสองตัดนะ ขนาดตัวน้ำเงินกับแดงมันยังตีคู่กันลงมาเลยผู้ชมนะอันนี้แม่งต้องเหมือนกันเลยอะจัดไปครับผมเน้นๆเลยเปิดนี้มา เน่งๆครับผมเน่งๆหมดหน้าตากไปครับผมอ่า โอ้ยังไม่หมดเหลืออีกสามพันหก มาเผื่อได้แก้ผู้ชมนะเผื่อได้แก้สามพันนี้สามารถตามถึงหมื่นได้ผู้ชมนะอย่าทำเป็นเล่นไป อย่าทำเป็นเล่นไปโอ้โหป๊อกสิบสวย สวยป๊อกสิบเออโอ้โหไพ่คู่แตกอือหือ โอ้โหน้ำตาแทบไหลครับผมโอ้โห เกิน ดีนะเหลืออยู่สามพันหกถ้าเราใส่หมดเมื่อกี้บอกงานเข้าครับผมแม่งไม่ไหลว่ะ สลับแน่ๆเลยอ่ะผมว่าแม่งต้องสลับอีกแน่ ถ้ามาลักษณะนี้ยังไงก็สลับมาแดงต่อครับผม อ่ะ จะมาหรือไม่มาเปอร์เซ็นต์มาเยอะอยู่นะเปอร์เซ็นต์มาเยอะนะครับผู้ชมนะ แต่อย่าบอกนะว่ามันจะไหลลงน้ำเงินต่อตามจุดไพ่คู่เดิมไม่น่าจะใช่แล้วแหละเพราะว่าไอ้ตัวเดิมมันไหลสองตัดไอ้ตัวที่สองไหลหนึ่งตัดไอ้ตัวนี้แม่งสลับตัดแน่นอน มายังไง โอ้ยอะไรวะแต้มโอ้โหใครโทรมาอีกตายแล้วตายแล้วเออมาสวยโอ้โห โทรมาให้โชคนี่ว่า <laughs> แต่ที่จริงนะผมตั้งโหมดไอ้ห้ามรบกวนไว้แล้วคุณผู้ชมนะแต่ว่ามันก็จะเด้งขึ้นเตือนธรรมดาแหละแล้วก็สักพักเน็ตก็จะแลกๆหน่อยเนี่ยเห็นไหมสะดุดแล้ว โอ้ยตาย ตายตาย ปัดโถอ่ะไม่เป็นไรครับผมอยู่ที่หนึ่งหมื่นเหมือนเดิมผู้ชมนะไปต่อครับผม เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยผู้ชมนะเหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะอย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรใหม่ๆมาผมจะลงไปเดี๋ยวจะไม่ทันนะผู้ชมนะเพราะว่ามันต้องดูวันต่อวันนะผมเขาไพ่แต่ละรอบแต่ละวันนะผู้ชมนะไม่เหมือนกันนะบอกไว้ก่อนเรียบร้อยเอาดิป๊อกแปดเด้งครับผม เอาขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่นะขึ้นมาสองหมื่นใหม่โอ้โห เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยผู้ชม สู้ต่อไปเอาแม่งรู้ไปเลยนะผู้ชมนะไม่แตกแสนไม่หยุดแล้วกันแม่งโมโหแล้วครับผม ไม่แตกแสนไม่หยุดแล้วกันมาน้ำเงินจัดไป อย่าบอกนะว่าจะเข้ารอยเดิม โอ้ยตายครับผมตอนนี้เริ่มมองเห็นแล้วนะโรดแมพเริ่มดูได้แล้วผู้ชมนะแถวที่หนึ่งสามหนึ่งแถวที่สองคือตัดแถวสองอ่าอันนี้ตัดแถวสอง ไม่รอดยังไงก็ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอดมาดิบอดไปบอดไปยังไงล่ะเพื่อนสามแต้มบอดดิเพื่อนบอดไปบอดไปเออ โอ้โห เอาสลุนบางทีแม่งก็กลัวแดงมากนะผู้ชมนะเปิดนี้นะเพราะว่า roadmap roadmap เปิดนี้ให้แดงนะผู้ชมเอาจริงนะ roadmap นะเปิดนี้มันให้แดงเพราะว่ามันต้องตัดแถวสองกับแถวห้าแต่แม่งไม่ยอมตัด เอาเรื่องครับผมมา สลับสลับครับผมสลับแล้วกันสลับมาแดงบ้างแล้วกันนะผม <laughs> สลับไปสลับมาอยู่แต่แบบนี้ผู้ชมนะ จัดหนักๆเลยครับผมมาจัดหนักๆไปเลยครับผม รีบแตกรีบหนีเดี๋ยวไม่ถึงแสนนะผู้ชมนะถึงแสนปุ๊บแม่งหนีทันทีเลยผู้ชมนะเอาให้โคดิสร้องสักหน่อยแล้วกันแล้วก็เราก็จะเงียบไปสักพักหนึ่งนะผู้ชมนะเพื่อเป็นการพักยูทครับผม บางทีแตกหนักแตกหนักแตกอะไรบ่อยๆผู้ชมนะบางทีแม่งก็กลัวนะแต่ไม่รู้ว่าเขาล็อกจริงหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะผู้ชมนะเพราะว่าไม่น่าจะล็อกดอกมันอยู่ที่ช่วงเวลามากกว่านะอ่ายังไงเจ็ดแต้มอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนยังไงเออมาดิสี่หมื่นเอาเกือบแล้ว ไกลแล้วอีกสองไม้ถึงแน่นอนอีกสองไม้ถึงแน่นอนผู้ชมนะถ้าดูนะ ถ้าเข้านะถึงแน่นอนนะผม ค่อนข้างจะยาวหน่อยท่านผู้ชมนะรอบนี้ ตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งแสนชมนะจะไปจ่ายค่างวดรถครับผม <laughs> จะได้ไหม หรือว่าจะได้ยืมเขาต่อเนี่ยอ่ะโอเคครับผมไป เน้นๆเหมือนเดิมครับผม เน่ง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 เหมือนเดิมเอาให้หมดเอาให้หมดเออยืนยันอย่าบอกนะไม่สำเร็จอ้าวอ้าว ปัดโถ โอ้โหเฮ้ย เป็นไปได้ยังไงวะ มันน่าทันนะผู้ชมนะเมื่อกี้แม่งไม่ทันเฉยว่ะดูดิ สวยด้วยไพ่โอ้โห รอตัวเฉย โอ้โหแม่งมากับดวงว่ะเฮ้ย โอ้เกือบได้ยืมเขาจ่ายงวดรถไปแล้วกรรม กรรมเวรครับผมกรรมเวรอ่ะโอเคครับผม แม่งเสียวตาบเลยดีนะไม่ทันถ้าทันนี่งานเข้าแล้วผู้ชมนะก็เป็นดวงนะผู้ชมนะบางทีแม่งก็เชื่อแหละเรื่องดวงนะผู้ชมนะ วันวันว่ะอ่ะโอเคครับผมจัดแม่งเลยหนัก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 ไปเออโบนัสแตกสักดอกเดี๋ยวเพื่อน ไพ่คู่สักหนึ่งดอกหรือว่าเสมอสักหนึ่งดอกผู้ชมนะแม่ง พุ่งแน่นอนเลย โอ้โหไม่ทันอีก โอ้โหสองไม้คือแม่งไม่ทันเลยอ่ะ มันยังไงกันดูดิ ป๊อกแปดเฮ้ย โอ้โหก็ถือว่าเจ้ากันไปแล้วกันอ่ะกับตาเมื่อกี้เราเสียนะเราเข้ามาเราเสียไอ้ที่ว่าใส่ไม่ทันไอ้เปิดนี้ใส่ไม่ทันเราได้ก็ถือว่าเจ้ากันไปอ่ะถือว่าไม่เสียได้แล้วกันนะ โอ้โหว่ะเฮ้ยแม่งเอาเรื่องว่ะ มันเอาเรื่องย้อนเราแบบแพร่มเกินไปท่านผู้ชมนะ <laughs> โอ้ยรีบใส่ดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันอีก ถ้าเข้านะเกือบแน่นอนท่านผู้ชมนะบอกเลยถ้าเข้านี่เกือบแน่นอนเลยแสน อย่างน้อยก็แปดหมื่นถ้าเกิดว่าติดไพ่คู่สักสองข้างนี้ถึงเลยท่านผู้ชมเปิดนี้คือหนีทันทีอะ ดูก่อนมันจะถึงไหมขอบเข้าทั้งคู่ครับผมยังไง ขอบอีกแล้วไพ่คู่ไหมไพ่คู่ไหมไม่คู่อ่ะเฮ้ย อ้าวสวยแล้วเพื่อนเอ้ยเรียบร้อยหนึ่งแต้มก็ได้กินครับผม อีกตาเดียวพอผู้ชมนะขออีกไม้เดียวพอ อีกไม้เดียวพอผู้ชมนะติดแสนพอครับผม ตอนนี้ก็น่าจะแปดหมื่นนะ เฮ้ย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 ไม่ขึ้นไม่ขึ้นว่ะ ไม่ขึ้นว่ะเฮ้ย เฮ้ยสี่อาแปดหมื่นสี่ครับผมโหไม่ความรู้สึกช้าเกินมาเปิดนี้ถึงแน่นอนนะผู้ชมนะเปิดนี้ถึงแน่นอนนะผม อ่ะ เอาดิถึงไม่ถึงยังไงก็ต้องถึงอย่างน้อยผมก็ save กำไรไว้ที่หมื่นสองแหละอะ ถ้าพลาดก็หนีนะผู้ชมนะเอาแค่หมื่นสองพอครับผม เดี๋ยวใส่ไปยาวเดี๋ยวจะไม่รอดนะผู้ชมนะว่ามานักหมวยอ้าวป๊อกเก้าเรียบร้อยโดนดีแสนแปดพันเรียบร้อย เอาจนได้ผมรอดตัวแล้วเราสบายใจแล้วครับผมก็พอดีกว่าผู้ชมนะไม่กล้าไปเสี่ยงต่อครับผมก็ค่อยมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ